ค่ะดิฉันเด็กหญิงพิมอร ลิมกิติกุล ชื่อเล่นชื่อฟ้าใส เป็นหลานของคุณตาบุญเลื่อนใจยศ ขอนำเรียนประวัติคุณตาบุญเลื่อนใจยศดังนี้ค่ะ ชาติภูมิ คุณตาบุญเลื่อนใจยศ เกิดวันพุธที่ 5 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2484 ณ บ้านนาหล่าย ตำบลนาน้อย อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน เป็นบุตรของพ่อหลวงสอน แม่หลวงน้อยใจยศ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 5 คน ดังนี้ 1. คุณแม่สมบวน ตาอิ่ง ปัจจุบันอาศัยอยู่อำเภอจุน จังหวัดพะเยา 2. คุณแม่สมใจ จึงตาเขียว เสียชีวิตแล้ว 3. คุณพ่อบุญเลื่อนใจยศ ผู้วายชน 4. คุณแม่ฟองคำ พลชัยศรี ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ 5. คุณแม่ดวงจันทร์จากคำมาละ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านนาหล่าย จังหวัดน่าน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดหัวทุ่ง ปัจจุบันคือโรงเรียนบ้านนาหล่าย จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนเกษตรกรรมน่าน ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน เมื่อปีพุทธศักราช 2500 ชีวิตสมรส ได้สมรสกับนางทองหนุ่มใจยศ นามสกุลเดิมกาวินคำ มีบุตรธิดา4 คน ดังนี้ 1. นายดำรงใจยศ มิตร ผู้อำนวยการกองส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศ กรมกิจการสตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสถาบันครอบครัว ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ 2. นายทรงรัตน์ใจยศ แมน ผู้จัดการอาวุโสที่ปรึกษาการเงินพิเศษธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน จังหวัดเพชรบูรณ์ สมรสกับนางสุภาพรใจยศ มีบุตรธิดา2 คน 3. นางสิริพันธ์ลิมกิติกุล นิ้งหน่อง ทำธุรกิจส่วนตัว สมรสกับนายเสรี ลิมกิตติกุล มีธิดาหนึ่งคน ชื่อน้องฟ้าใส 4. นายดุรงฤทธิ์ ใจยศ แต้ม วิศวกรโยธา สมรสกับนางณัชกร ทองสิงห์ ประวัติการทำงานและคุณความดี เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน รับผิดชอบงานเป็นพนักงานวิทยุ กอรมน.น่าน ณ อำเภอนาน้อย และอำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน ได้เกษียณอายุการทำงาน คุณตาบุญเลื่อนใจยศ หรือพ่อหนานเลื่อน เป็นคนใจเย็นและยิ้มง่าย เป็นที่รักใคร่ของลูกหลานและญาติพี่น้อง รวมถึงเพื่อนร่วมงานต่างๆ เป็นแกนนำในการพัฒนาชุมชนและสังคมต่างๆ รวมทั้งเอาใจใส่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาและหมู่บ้าน เช่น ไวยาวัจกรวัดหัวทุ่ง กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านนาหล่าย ประธานกองทุนหมู่บ้านนาหล่าย กรรมการสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ศพ ธ.ก.ส. นาน้อย นาหมื่น ผู้ก่อตั้งสัจจะรวมญาติบ้านนาหล่าย ผู้ก่อตั้งเงินสวัสดิการชมรมผู้สูงอายุ เขตโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคลองชน ร่วมประชาคมกิจกรรมพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ ประวัติการเจ็บป่วยและเสียชีวิต คุณตาบุญเลื่อนใจยศ เป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง ชอบออกกำลังกาย เนื่องจากได้รับการฝึกฝนด้านกีฬา กรีฑามาโดยตลอด และในประมาณปีพุทธศักราช 2562 ได้ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลลำปาง พบว่าระบบหัวใจผิดปกติ และได้รับการรักษาอย่างเต็มที่มาอย่างต่อเนื่อง ต่อมาในเมื่อปีพุทธศักราช 2563 ได้ตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลรามาธิบดี กรุงเทพมหานคร พบว่าน้ำท่วมปอดและมีโรคแทรกซ้อน และวันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนาน้อย อาการของคุณตายังไม่ดีขึ้น ลูกๆได้นำตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลน่าน อาการของคุณตามีแต่ทรงกับทรุด ในที่สุดคุณตาก็ได้เสียชีวิตลง เวลา 4 นาฬิกา 40 นาที ของวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 สิริอายุรวม 80 ปี 4 เดือน 4 วัน ขอบคุณค่ะ